กีกรปูเลออยยจีวนมานีมา,มา,มาหาลยุแทะอุะอตัวเองแทะเออบ่มีทานจำนา้จีกระปูเขาไม่นี่แหละเป็นาน แบบลงแบบลงมันปิ่งอีปูนาะปิ่งอีปูหนะ้าตัวแมงงามเลยเนี่ยมากินข้าวอยู่ไฮอยู่สวนเด้อร์มันี่เด้อม,มาเจบบาะปังสวนยางอาหารการกินเฮาปิ้งไก่สมพักปิ้งอีปูในอีปูนานะซื้อในตลาดมาื่อเสานี่ สามถุงมาป็นน้องเนี่ยมาให้มาสวนนำลังกับเบาเอารังหนึ่ง ูมตีตัวนี้เนี่ยแม่กระปูอเกเออีตัวนึ่งตัวใหญ่ๆกระปูก็ได้

แกดูตัวใหญ่นะมันแหงหรือเนาะได้ด้วยอู้ตัวนี้ตาโตขาวจับมันขาวอยู่ชัวร์เพียงน้องเอ้ยมันเนี่ยมาปั๊บ้าตีปลือกละอันนี้ซีเมอปี่ยงอยู่เพื่อนนี่สองสามถุง อีปู่3ถุงสิมาปิ้งอยู่เฮือนปิ้งอยู่สวนพอแล้วซํานี้บ่มีน้ําล้างก็สิว่าแตนี่ก็สุกแล้วกินมาๆพี่น้องกินข้าวนํากันปิ้งอีปู่นามันๆยามนี้นะปิ้งนอยนึงบ่มีน้ําล้าง ่ขนามนมนด,มนดมัน,ออนมันจนจนออกหวานอันนี้สมพักสมพักอันพักบัวอืมเยอะมากเลยขนมขนมดินเบา มันนี่มามาอันบ่งยอดยางยะมันตรงลายแนวะเลยม่กินข้าวเช้าทีเลยนี่ขนมเดือบเนยเอบ้าะเากราในสวนพิกน้ำหมอกมัลเพชรัน เมไไมมมมันนนดูแ่่่ะไไไกระปูมันค่ะอีลีกระปูยำหนาวขาว่าพูเราเปีนไก่น้ำเล้วมึง อีกข้างในไกลขายอยังนอยังม่ชุบาสพักบัวบานห้ แมนะ่มันใหม่ MK เลเอ้าโตหน่งน้ำกเลยตัลาลังกสวนั้น้วนกินกินอย่างกระแซาะไน่อยเลยตามเหมียงหัวสิใคยแห้งคักเหมียงมึงแห้

បងមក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  กบเธอรไรก็เอ็นที่เนียน่นยผมพักกับพ่าดีกรับลูกวัดตีกับป๋มาอะคะแมา่

นั่นจะโตเท่าไงแซ่บแซ่บแซ่บกินข้าวนนากินน้ำแล้วก็จูด้านนี้แล้วก็สิบไปหาคนเด็ดยอดยางเนี่ยยอดยางกำลังฟงขับแบบซีฮาวก,ก็สิลิออกอ๋ะ ตัวน,นี้ก็ดันเลยนะตัวน,นี้เอ๊ะทอ่ไรยอดยอดมีโปร่งใหญ่แล้วตัวนี้ โอเคเด้อ okay, พี่น้องพอการคลิปหนาคลิปนี้ไปฮะลีหยดยางก่อนเพราะว่ายอดยางมันยามนี้มันอยากออกทั้งขางๆลายดดิโอเคโอเคพอการคลิปหนาคลิปนี้ครับใหญล,ลาย